หลังจะหลังพี่จะหลังจะหลังจะหลังมัน
หลังรถอาติ
ลงแล้วพี่ ตาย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 
หลังตำรวจ
ตรงนั้นอ่ะ
เต็มตายหนึ่งมาช่วยหน่อยช่วยหน่อย
จะอยู่มันอยู่ไหน
หลังต้นไม้หลังต้นไม้หลังต้นไม้
แป๊บแป๊บเลือดเลือดไม่มี ตาย
เฮ้ยเกิดเกิดตัวนึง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 ระวังระวังระวังนี่ไงนี่ไง
พี่เก็บยาเล่นนะ
ไอ้โรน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 มีปืน
พี่เก็บยาเล่นนะ
ที่ไหนวะ
เฮ้ยมันมันคิดแล้วมันคิดแล้วมันคิดแล้วระวัง
ตายตาย
สวย
มันออกมามันออก
ที่ผมตาย
แต่พวกสไน มึงไม่ต้องละไม่ต้องมาดอกมาดอนอะไรละ
เสียง
เฮ้ยนายมายิงบอสผมทำไมอ่ะ
หนึ่งอยู่เต็มตายหนึ่ง อยู่เต็มตายหนึ่ง
เดี๋ยวพี่ชายน้ำวิ่งผมหมดน้ำวิ่งผมหมด
อุตส่าห์ตามบอสมาตั้งนาน
เอ็งวิ่งไปดิเอ็งวิ่งเข้าบ้านนี้พี่เราให้ไปไปไป
มายิงบอสผมเฉย
แป๊บนึงน้ำวิ่งหมดพี่ชายรอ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 
หลังมา
กูก็ฟอร์มไอ้สัตว์ไม่ต้องพูดมากก็ได้
ไปไป เฮ้ยของพี่ของพี่เฮ้ยของพี่ ของพี่ของพี่น้อง
เอา
เฮ้ยเปิดจอดิอยากเห็นนะ
เก็บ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 ผมเฝ้าให้
ไปเก็บในบ้านไปเก็บในบ้านกัน เข้าไปเก็บในบ้านจะตาย ข้างบน
ไม่ข้างบนมีไหมข้างบนอะ
มีสองตัวมีสองตัว โอ้ขึ้นมาทำไม
ผมนึกว่าพี่จะเอา ผมเห็นพี่วิ่งขึ้นไป ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เต็มตายหนึ่งจุดเต็มตายหนึ่ง
ไหวอยู่
ตายหมดตายหมดตายหมด
โอ้ย
เฮ้ย
ไป
เหี้ยหมดบ้าน ตอนนี้คือพี่ต้องดูดดูดอย่างเดียวอ่ะมันเกิดเต็มเลยพี่ชาย
พี่ดูอยู่เนาะ
แม่งเกิดเป็นสิบอ่ะ ดูดพี่ดูดเร็วเร็วเร็ว
สอง
ฮะ นะครับ อืมอืม
ตายตายตัวนั้นตายตัวนั้นตาย
โอ้โหไอ้เหี้ยผมยิงข้างหลังซ้ายสอง
โอ้ยเหี้ย พี่ชายตัวเดียวตัวเดียว
ตาย
สวย ไอ้เหี้ยเอ้ยนางดักกูเขาวิ่งกันสองคน ผมจะเกิดไหนวะเนี่ย
เนี่ย
ไม่มันอ่ะ
นี่อ่ะยิงพี่เนี่ย
ผมรอตามอยู่
โอ้มาสดาสตาร์แม็กเคียอ่ะ
เป่าดำแตกกลาง อยู่นู้นนู้นนู้นหลังรถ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 เห็นปะโล่อะโล่โล่ขวา
ข้างบนก็มี
ตรงนั้นแหละ
เพื่อนผมไปกันนะพี่ ทำที่พี่ได้
เอ้า
ไปไม่ได้ของนะ
เออ
เออไม่ให้เขาขึ้น เอาไอสัตว์ลูกหมดเหรอ
วิ่งหนีเหรอวิ่งหนีเหรอ
แม่เย็ดลูกหมดเหรอไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย
อาจารย์
ไอ้เหี้ย